明けましておめでとうございます。今年もよろしくお願いします。
เปียโนจังวันหยุดที่ผ่านมาทำอะไรเหรอคะ
อ๋อวันหยุดที่ผ่านมาก็ดูซีรีส์ดูอนิเมะเนาะแล้วก็นอนไม่มีอะไรทำเลย
ซีรีส์นี่เรื่องอะไรเหรอคะ
ถ้าเป็นอนิเมะเนาะก็ดู One Piece มา แล้วก็ถ้าเป็นซีรีส์ก็จะดูเรื่องMoney Heist แล้วก็โซลาจังล่ะ
ของเราวันหยุดที่ผ่านมาก็คือไปเที่ยวกับเพื่อนมาหลายที่เลยค่ะ
ไปเที่ยวที่ไหนมาบ้าง
ก็อย่างเช่นไปดรีมเวิลด์มาแล้วก็ไปดูหนังกับเพื่อนที่ห้างค่ะ
โอ้ดีจังเลยได้ออกไปข้างนอกด้วยโนไม่ได้ออกไปไหนเลย แล้ววันนี้นะเราก็ได้โอโทชิดามะมาทุกคนสงสัยกันใช่ไหมคะว่าโอโทชิดามะคืออะไรโอโทชิดามะนะคะคือเงินที่เรารับตอนวันปีใหม่นั่นเองก็ถ้าเผื่อเป็นบ้านเราก็เหมือนอั่งเปานั่นแหละ
ใช่ค่ะ แล้วก็ทุกคนสงสัยไหมคะว่าคำต้นคลิปที่เราพูดกันเนี่ยหมายความว่าอะไร ก็คือคำว่า 明けましておめでとうございます明けましておめでとうございます ก็แปลว่าสุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ ซึ่งคำนี้นะคะจะเป็นคำที่คนญี่ปุ่นเนี่ยใช้กันอย่างแพร่หลายเลยค่ะ ก็จะมีหลายคำที่จะมีความหมายว่าสุขสันต์วันปีใหม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าคำนี้จะเป็นคำที่ใช้ทั่วไปเลย ส่วนถ้าเกิดเราใช้กับเพื่อนเนี่ยเราก็สามารถย่อได้ว่า 明けましておめでとう ก็ได้ค่ะ แต่ว่าเปียโนจังรู้ไหมคะว่ามันมีสั้นกว่านี้อีก
มันมีสั้นกว่านี้อีกเหรอ
ใช่
มันคืออะไรอ่ะ
ก็คือคำว่าอาเคโอเมะ อาเคโอเมะค่ะ แต่ว่าคำนี้ตอนใช้เนี่ยต้องระวังนะคะ เพราะว่าเราห้ามใช้กับผู้อาวุโสกว่าค่ะ เราจะใช้ได้เฉพาะกับคนที่เป็นเพื่อนหรือว่าคนที่สนิทเท่านั้นค่ะ
งั้นต่อไปมาดูคำศัพท์ของโนกันบ้างดีกว่านะคะคำศัพท์ของโนวันนี้ก็คือ今年もよろしくお願いします今年もよろしくお願いしますแปลว่าปีนี้ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ ซึ่งความหมายในภาษาไทยนะคะเราก็ไม่ค่อยใช้กันเท่าไหร่เนาะแต่ว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยพอขึ้นปีใหม่มาแล้วก็จะนิยมใช้คำนี้กันมากๆเลยค่ะมันก็จะมีคำย่อๆสั้นๆเหมือนกับของโซลาจังเหมือนกันเนาะคำย่อๆสั้นๆก็คือโคโตโยโรโคโตโยโรโอเคค่ะเช่นเดียวกันกับที่โซลาจังบอกเมื่อกี้นะคะว่าห้ามใช้กับผู้ใหญ่เด็ดขาดเลยนะคะพอปีใหม่แล้วคนญี่ปุ่นก็จะมีอาหารที่นิยมกินกันหลังปีใหม่ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ก็จะมีโมจิเนาะที่เรารู้จักกันดี แล้วก็จะเป็นโอเซจิเรโอริค่ะ ซึ่งโอเซจิเรโอริเนี่ยก็จะมีหน้าที่ตามนี้เลยค่ะ เราจะเห็นว่าจะมี 5 ชั้นหรือก็ 3 ชั้นนะคะ ซึ่งเป็นเลขคี่หมดเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาเชื่อกันว่าเลขคี่เนี่ยเป็นเลขที่ดีค่ะ
อ๋อจริงเหรอ
ใช่ แล้วก็ในโอเซจิเรโอริเนี่ยนะคะ ก็จะมีอาหารหลากหลายชนิดใช่ไหมคะ ซึ่งแต่ละชนิดเนี่ยก็จะมีความหมายของตัวเองค่ะ อย่างเช่นถั่วดำหรือภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าคุโรมาเมะ ซึ่งมาเมะเนี่ยก็จะไปพ้องเสียงกับคำว่าขยันขันแข็งของภาษาญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ
อย่างนี้นี่เองโอ้ขนาดอาหารยังมีความหมายเลยเนาะ
ใช่ แล้วประเทศไทยเนี่ยมีอะไรแบบนี้ไหมคะ คิดไม่ออกเลยอะ
อืโนก็คิดไม่ออกเหมือนกันเนาะแต่ว่าคนไทยเนี่ยชอบไปปาร์ตี้ชอบไปแบบว่าไปอยู่กับเพื่อนเนาะซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะกินหมูกระทะกันเนาะเพราะว่ามันถูกด้วยแล้วก็เข้าถึงง่ายเนาะ
ใช่ อืม ใช่ อืมจริง
อืม
คนไทยนี่ไม่ว่าเทศกาลอะไรก็หมูกระทะเนาะ
ใช่
<laughs> ก็สุดท้ายนี้นะคะ ถ้าใครชอบวิดีโอแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ พวกเราจะทำวิดีโอแบบนี้ต่อไปนะคะ
ค่ะ งั้นวันนี้เราขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย